ขอโทษ
ใช
คนหลายๆค่นอะไรเงี้ยคู่รักหลายๆคนอะไรเงี้ย
อืม
ถูก
อืมพูดถึงเมื่อกี้เห็นต้นบอกว่าในอัลบั้มชุดนี้เนี่ยได้พี่แมวเจรศักดิ์มาเป็นโปรดิวเซอร์ทำงานกับพี่แมวเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ โอ้โหทำงานที่แนวสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้มากมายคล้ายจะเป็นลมมากครับ
<laughs> ยาดมสิบกล่อง
มันก็คือตอนแรกเราเจอพี่เขามาในทีวีตลอดไงก็คือไม่คิดว่า
ค่ะ
อืม
ศิลปินโหพี่เขาดังมากเลยเนี่ยแล้วจะหยิ่งไหมเนี่ยตัวจริงอะไรเงี้ยพอได้เจอกันได้ทำงานร่วมกันมันก็ไม่ใช่อย่างที่เราเห็นก็คือ
ค่ะ
สรุปต้นยิงกว่าค่ะ
พี่เขาก็ ไม่ขนาดนั้นพี่เขาก็เป็นคนที่ friendly มากๆคือแบบเป็นกันเอง
อืมพี่เขา
<laughs>
มากๆคือ
ดุไหม
ไม่ดุเลยครับเอ้ยเป็นออกแนวแนวเด็กแนวนิดๆแต่งกางเกงขาสั้นโอ้โห
อ๋อ
เด็กติดเด็กติดเด็ก
ใส่ อ่า
อ่
ติด
ประมาณนั้นเลยครับใส่หมวกแก๊ปอะไรเงี้ยครับตอนแรกที่เจอกันเลย
า
อืม
ก็คุยกันได้ก็คือแบบมีอะไรเราก็สามารถคุยกับพี่เขาได้ทุกเรื่องเลย
อืม
พี่บอยนี่ยิ่งโอ้โหร้ายเลยครับยิ่งหนักเลยครับ
อืม หนักนี่คือ
<laughs>
หนักนี่คือไม่ใช่นี่เป็นเป็นกันเองมากๆคือก็จะเป็นคนสุภาพมากๆครับก็คือแบบเฮ้ยน้องต้นครับอะไรครับ
ติดหนัก อ๋อ อ๋อเหรอ
มีอะไรบอกพี่บอยได้นะครับอะไรไงอยากแก้ไขตรงไหนมีอะไรบอกพี่ได้เลยนะครับจนแบบเฮ้ยเราเฮ้ยควรจะแก้ดีไหมเนี่ย
อ๋อขนาดนั้นเลย อ
อืม
อะไรเงี้ยจนเรามีความรู้สึก
ืม
ผิดเลยเนี่ย <laughs> เราถ้าเราแก้เนี่ยเรารู้สึกเลวดูเลวอะไรเงี้ยก็แบบไม่เป็นไรครับพี่ก็โอเคแล้วครับพี่อะไรเงี้ยดูแบบ
<laughs> อ่าอ่า
อืม
เกรงใจเกรงใจเขาด้วยอะไรเงี้ย
อื มอ่ะถามถามถึงความรู้สึกอัลบั้มแรกดีกว่า ทั้งคู่เลยอัลบั้มแรกอัลบั้มออกมาเดี่ยวครั้งแรกเลยเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
โอ้มันก็เป็นธรรมดาของคนที่แบบว่าฝันมาตั้งแต่เด็กฝันตั้งแต่เด็กว่า
อืม อย่ามาเรียนแบบอย่ามาเรียนแบบฮะคิดเองตอบเอง
เอ้ย ไม่ใช่ก็คิดเอง
ไม่มีตัวช่วยอ่ะ
เด็กแหมพี่หนู
อ่าได้ได้ได้
อ่าอ่าอ่า
นะนิดนึงก็คือเป็นคนที่ชอบร้องเพลง
ค่ะ
ชอบเสียงดนตรีอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยตอนเด็กๆเอ้ยอยากเป็นนักร้องเนอะอยากอยากเป็นเหมือนคนนี้เห็นคนนั้นขึ้นคอนเสิร์ตอยากเป็นเหมือนคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
วันหนึ่งเราได้มีโอกาสมาขึ้นเวทีคอนเสิร์ตมีโอกาสได้มาทำเพลงแล้วมีอัลบั้มของตัวเองมันรู้สึกว่าเฮ้ยมัน มันภาคภูมิใจในตัวเองมาก มากๆคือถึงแม้ว่า ผลตอบรับมันจะดีหรือไม่ดีอย่างน้อยคือเราแบบทำความฝันของเราให้เป็นจริงคือหนึ่งเราเป็นนักร้องอย่างที่เราตั้งใจตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยอีกอย่างคือเหมือนกับว่า
อืม ค่ะ
วนกลับมาเทปเดิมละอ่ะ เทปสองเทปสอง เป็นเด็กมาสองรอบแล้ว
เอ้าก็พูดเรื่องจริง
โอเค
อ่
โอ้โห
อ่ะต่อต่อต่อ
า เดี๋ยวเดี๋ยวจะเราฟังต้อนนะคะอ่า
อ่าครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
เดี๋ยวก็จะสามรอบแล้วเด็กสามรอบอ่ะ
เดี๋ยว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 แล้วมันรู้สึกว่าแบบเฮ้ยตายแล้วมัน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 มีโอกาสขนาดนี้เรา
อืม
ทำได้อะคือด้วยความเฮ้ยเราภูมิใจอย่างนึงคืออย่างเราภูมิใจเรายังมีคนรอบข้างที่ภูมิใจด้วยคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องแฟนคลับหรือว่าเพื่อนๆอะไรเงี้ย
อืม อืม
อืม
เฮ้ยคอยเชียร์มาตลอดอย่างคุณพ่อคุณแม่อย่างเพื่อนเขาจะแบบว่าเฮ้ยแพงต้องเป็นนักร้องด้วยอะไรเงี้ยเฮ้ยวันนี้เราได้เป็นแล้วนะกำลังจะบอกเพื่อนว่าเฮ้ย
อืม
เราทำได้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยมันภาคภูมิใจมันืมันบอกไม่ถูกมันมันมันอยู่ในใจอะไรเงี้ย
อ ม
มันติดอยู่ในใจโอ้
มันติดอยู่ในใจค่ะ
เออ
เข้าเพลง
เพลง
อ่าเข้าเฟรน
นิดนึง
เพลงนี้เพราะมากเลยด้วย
ได้เลย <laughs> อ่าต้น
ได้ข่าวว่าเป็นซิงเกิลที่สามแล้ว
ไม่ใช่
ฮะ
ซิงเกิลนี้ไม่ได้เปิด
ก็ตะกี้ไปที่หนึ่งเขาเปิดอ่ะ
เอาจริงเหรอโอ้โหน่ารักมาก
ใช่เปิดในห้องน้ำนะ
อ่ะตอนตอนตอนอ่ะตอนว่างว่าง
ฮะ
เออ
อ่ะเป็นยังไงบ้างหลังจากที่
ก็ยังดีเปิดก็ยังดีกว่าที่เขาไม่เปิดนะเอาล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
เย้
อะไรนะครับพี่
อ่ะ
ถามว่าอะไรนะครับ พี่อย่าเพิ่งขำครับผม
ถามว่า
อัลบั้มแรกไง
อัลบั้มแรกใน
เออรู้สึก
นี่ความจำ
ชีวิต
ยังไง
เสื่อมที่ลืมนะเนี่
รู้สึกยัง
ไม่เป็นคนความจำสั้น
ย
อ่ะต้อง
อัลไซ
นะครับ
ช่วยโจรต้องต้องช่วยโจร
เมอร์น่ะ
ต้องมีต้องมีคนมาช่วยดูแลตลอดเวลา
นิดนึง อัน
โอ้โห
ต้องมีคนมาช่วยจำให้ตลอดเวลา
นี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างนอกเข้ามากันใหญ่นี่
อีกไม่นานก็
ครับผม
บอกมือบอกไม้บอกมือกันใหญ่เลย
แถวๆเนี้ย
ครับ
อ่ะอัลบั้มแรกเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้าง
อ่ะ
ก็คล้ายๆกันอ่าแต่อันนี้เรา
ตอนตั้งแต่เป็นเด็ก
เรียนแบบหรือเปล่าเว้ย
ไม่ได้ลอก แต่อันนี้เราไม่ได้ลอกเป็นความเหมือนที่แตกต่างอ่าก็คือเราก็เหมือนกันก็คือเราเด็กๆเนี่ยเราก็อยากเป็นนักร้องนะพอมัน
อ่า อ่า
อ่า
ถึงวันนี้มันก็เป็น เป็นอะไรที่เหมือนความฝันเราก็เป็นจริงแล้วขั้นหนึ่ง
อืม
อืม
แล้วเราได้ทำในสิ่งที่เรารักอะไรเงี้ยก็คือ
ค่ะ
ใช่
ฝันมาตลอดว่าอยากจะมีเพลงเนี่ยเป็นของตัวเองสักเพลงหนึ่งสองเพลงก็ยังดีแบบได้ร้องเพลงตัวเองของเราให้ทุกคนได้ฟังกันอะไรเงี้ย
เพลงนี้ไงพี่อย่างดังอ่ะคนที่อยู่ตรงหน้า
ต้องเพลงนี้ดังมากครับผม
ดังจริงเลย
ติดชาร์ตอันดับหนึ่งของคนทั่วประเทศนะครับ
ใช่ค่ะ
ใครที่ยังไม่เคยฟังอ่ะลองไปฟังดูได้
อื
ใช่
อาจจะไปขุดคุยกรุเก่านิดนึงแต่ยังมีอยู่ยังมีอยู่นะ
ม อ่า
ใช่หน้าปกมันจะเป็นเหมือนนันอวกาศนี่
ครับ ของแพงก็ใช่ย่อยนะอะไรนะอะไรนะ
ปากกับใจตรงกัน
ปากกับใจตรงกันครับผมโอ้โหเพลงนี้ก็ดังไม่แพ้กันนะพี่
ดังค่ะ
อ่
อ่า
ดังในหมู่
า
ถึงไหนแล้วเนี่ยอย่ามา
หมู่เพื่อน
พูดแทรกอย่าลืมเลยอ่ะ ถึงถึงไหนอ๋อเป็นเพลงมีเพลงของเราใน
อ่าเพลงสองเพลงก็ยังดี
อ่าเพลงสองเพลงนี่ดีแล้วเวลาเราที่ได้ร้องเพลงของเนี่ยเวลาเขาพูดอยู่เนี่ยอย่าเพิ่ง
อ่าค่ะ เหมือนจับปูใส่กระด้งยังไงไม่รู้คุณผู้ฟังรู้สึกว่าต้องคอยตบให้เข้าเรื่องตลอดเวลาอ่า
ขัดจังหวะมาก เนี่ยเขายอมขัดจังหวะตลอดแล้วลืมเลยเนี่ยจะพูดอะไรโอเคก็สมมติเราได้ร้องเพลงของเราให้คนอื่นฟังอะพี่มัน
อ่า ค่ะ
อืม
ค่ะ
รู้สึกว่ามันเป็นความภูมิใจและเป็นความปลื้มใจมากๆยิ่งแบบคนที่เขาฟังเราเขาร้องตามได้เนี่ยมันเฮ้ยมันมันรู้สึกแบบเฮ้ยเจ๋งอะแล้วมันก็แบบ
อืม
บอกไม่ถูกอะมันแบบเฮ้ยดีใจมากอะพี่
อืม ค่ะ
ประมาณนั้น
มีคุณผู้ฟังของเรานะคะคุณเจอดีถามว่าพระแพงชอบทานอะไรครับและชอบสะสมอะไรด้วย
ส้มตำปูปลาร้าครับผม
โอ้ยถูกชอบสะสมจริงๆมันก็ชอบค่ะแต่บังเอิญว่าตอนนี้มีให้สะสมแล้วคือเป็นตุ๊กตาไนท์แมร์แบบว่าแจ็คอะที่เป็นผู้ชายที่เป็น
อ๋อ ที่หัวกลมๆอ่
ก็เลิกขาวอะไรอย่างนี้
อืม
า
คล้ายๆหัวตัวเองไงครับผมเวลาเปิดขึ้นมาเป็นอะไรที่
ชอบ
อ่ะแล้วต้นล่ะแล้วต้นชอบทานอะไร
โอ้โห
นอกจากนอกจากจะชอบส้มตำปูปลาร้าแล้วยังชอบสะสมไอ้เปลือกปลาร้าที่เปลือกเปลือกปูนะเปลือกปูที่กินมาจะเก็บใส่ขวดโหลไว้ตลอดครับผมของ
ไม่มี
อ่
แพงครับผม
ตอนไม่ใช่ย่อยนะ
า
เอานะพอละผู้เล่นจะนอกเรื่องกันไปของต้นใช่ไหมครับ
อ่าค่ะ
ชอบอะไรใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ชอบคนที่อยู่ตรงหน้า
<laughs> โอ้ยงั้นพี่สิพี่สิ
กำลังจะพูดเลยกำลังจะพูดอ่า
<laughs> อย่าอย่าต้อนเดี๋ยวเดี๋ยวละลายนะคะต้อนเอาไว้เอาไว้หลังไมค์นะต้อนนะ
ก็มีหลายอย่างครับผมชอบอ่าดูหนังฟังเพลงอ่า
อ่า อ่า
เอ้ยดูหนังดูหนังอันนี้ เอ เอฟ นี่ชอบมาก
ค่ะ
อืม
เอ เอฟ ซี เป็นอะไรที่บ้าดูหนังมาก
อืม
คือเหมือนกับว่างานก็
เรียนแบบอีกแล้วเนี่ยเรียนแบบอีกแล้วเนี่ยฮะ
ไม่ใช่ คือช่วยกันคุยอะ
อ่า
อ่า
คือเหมือนกับว่าแบบว่าเหมือน งานเยอะนะแต่ผ่อนคลายด้วยการดู
ค่ะ
ใช่มันถึงคิวเราจะเยอะแค่ไหนแต่แบบเวลาว่างๆเนี่ยเราก็ต้องเจียดเวลาไปแบบเหมือนเราได้ไปดูหนังอะไรเงี้ยมันเหมือนเราผ่อนคลาย
หนัง เออ ปึ๊บไปดูหนังอะไรอย่างงี้
อืม
บางทีไปตอนเที่ยงคืน
เอาพี่คุยกันจนคอมแฮงก์เลยครับ
คอมแฮง
บางทีไปตอนเที่ยงคืนอ่ะพี่
ดูอดทนความหล่อความสวยไม่ไหวนะคะความแบบว่า
โอ้โห
ทนความบ้าของเราสองคนไม่ไหว
อ้ายยอมแพ้
พูดมากจริงนะพี่ต้อมเนี่ย
รู้สึกว่าแพงจะพูดมากกว่าพี่นะ
ยังอะอ่ะพูดถึงเพลงในอัลบั้มนี้บ้างแต่ละคนมีคนละกี่เพลงนะของต้นมีกี่เพลง
ค่ะ
ผมก็มีห้าเพลงครับ
ของพระแพงมี
ค่ะเพราะว่ามีหกค่ะ
ครับผม
ก็แล้วแล้วแต่ละเพลงที่ออกมาได้ฟังครบทุกเพลงแล้วคืออุ้ยมีโอกาสได้ฟังแล้วรู้สึกว่าแต่ละเพลงเนี่ยจะมีความแตกต่างกันมาก
ถูกต้อง
มีความหลากหลายของต้นนี่ห้าเพลงนี่หลากทั้งห้าเลย
ใช่คือ เราก็คือเราได้ที่บอกไปก็คือคุยกันไว้ก่อนแล้วว่าห้าเพลงเนี่ยจะเป็นห้าฟังก์ชันที่ไม่ซ้ำกันเลย
ค่ะ อืม
ไม่ว่าจะเป็นเพลงเร็วเพลงแบบช้าปานกลางหรือว่าซึ้งๆอะไรเงี้ยก็คือจะมี
อืม
อ่าหลายๆอารมณ์ในในในห้าเพลงนั้นอะไรเงี้ย
อืม ใช่
คนฟังก็จะได้ครบทุกรสชาติ
อืม แล้วของเขาแพรอะ
ของมะแพงจะเป็นคือจะเขาเรียกว่าอะไรแนวคล้ายๆกันเหมือน
แนวตะเข็บชายแดน
ประมาณนั้นเฮ้ยไม่ใช่
ยัง ยัง
อะไร
มีเหมือนกันไหมฮะหกเพลงนี่เหมือน
เออ
คือหกเพลงเนี่ย
กันไหม
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรพี่
หลากหลายอารมณ์
อ่าแล้วพี่จะรู้ไหมก็จะรู้อ่า
หลากหลายอารมณ์
อ่า
คือมีอารมณ์เศร้าอารมณ์รักอารมณ์ความหวังอารมณ์แบบว่า
อ่า
in love อะไรอย่างงี้เหงา
อารมณ์เหงาอารมณ์เหงา
อ่าอย่างอารมณ์เหงานี้เคยเคยเคย
เหงาเพราะมีเหาอะไร
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
อ้าวเหรอ ก็คือ
อย่างเหงานี่คือปกติเป็นคนขี้เหงาไหม
เหงานะคือเป็นคนที่
อืม
อยู่คนเดียวไม่ได้แน่ๆคือคือรู้ตัวเองอะค่ะเพราะว่าเป็น
อืม
ถ้าอยู่คนเดียวแล้วจะเป็นไง
คนที่ เยอะอะไรอย่างเงี้ยคือมันมันมันต้องการ
อ่า
พูดง่ายๆคือบ้าครับผม
คุย <laughs> คือเหมือนกับว่าพอเราอยู่ในอยู่ที่ห้องเนี้ยจะมีพี่ชายคนหนึ่งก็คุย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 ออกมาก็คุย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 แต่ถ้าอยู่คนเดียวปุ๊บมันเหมือนแบบว่าเฮ้ยระเบิดมันจะลงยังไงไม่รู้เพราะว่าแบบว่ามันต้องคุยไงเหมือนกับว่า มันต้องพรุบพรุบพรุบออกมาทุกวัน
อ่าเป็นคน
ให้มันเข้า
อะไรอย่างเงี้ย
ช่างคุยว่างั้น
ห้องน้ำแล้วมันแบบกรุบกรุบกรุบ
ประมาณนั้นเป็นคนคุยพูดพร่ำเพรื่อพูดไม่มีสาระอะไรอย่างเงี้ย
เออเออรู้รู้ละรู้ละโอเคอันเนี้ยเนี่ยเห็นด้วยเห็นด้วย
แต่ไงว่าพี่พี่พี่เจอโดยตัวเองก็จะรู้เลยใช่ไหม
เออเออเห็นด้วยมากมากแต่เขาเป็นคนสนุกสนานไ
<laughs>
ใช่ครับ
ง
ทุก
การสร้างสีสันนะครับผม
เออ
สร้างสีสันเลยทีเดียว
เออ
อ่า
อ่ะพูดถึงเพลงในอัลบั้มนี้มีเพลงไหนที่แบบรู้สึกว่าอ๋อร้องยากมากใช้เวลาในห้องอัดนานมากของต้นมีไหมเพลงไหน
โอ้โหทุกเพลงพี่
ทุกทุกเพลงเลยเหรอ
อืม
จริงๆเลยครับก็คือแต่ละเพลงเนี่ยเราก็อัดเราก็อัดทีละเพลงใช่ไหมครับก็เหมือน
ค่ะ
อืม
เรามีอะไรเราก็ใส่ให้หมดในเพลงนั้นแต่ละเพลงอะไรเงี้ยแล้วพออัดเสร็จหมดทั้งห้าเพลงนั้นเนี่ยเรามาฟังแล้วเราลองร้องตามดูจริงๆโอ้โหมันมันสูงทุกเพลงเลยนะแล้วเพลงบางเพลงมันก็ใช้อารมณ์เยอะมากอะไรเงี้ยถ้าเราร้อง
อ่า ใช่ <laughs>
อืม
ร้องเฉยๆมันก็จะไม่เหมือนเหมือนในในนั้นอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเพลงเราเป็นเพลงที่ยาก
ค่ะ
ยากมากๆเวลาจะเอาไปร้องมินิคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยจนจนต้องเรียงเพลงไว้อันดับท้ายๆอะไรเงี้ยถ้าเกิดเอาไปอันดับแรกปุ๊บเนี่ย
อืม
มันจะหมดตั้งแต่ตอนแรกเลยอะไรเงี้ยเสียงเสียงมันจะหมดอะไรเงี้ยครับอืม
อ่าอ่าเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
เพลงอยากเล่นให้ฟังอ่ะมีเพลงไหนแนะนำเป็นพิเศษไหมคะตอนพี่
อ่า โอ้ยแนะนำหมดครับแนะนำหมดทุกเพลง
<laughs> อ๋อเหรอ
The Destination ครับลองไปฟังได้ครับผมห้าเพลง
<laughs>
อ่านี่เพลงสุดท้ายเลยครับ
อ่า
เลือกลืมเลือกจำโอ้โหชื่อเพลงก็
อ่า อ่าอยากจะแนะนำเพลงไหนเป็นพิเศษเอาเพลงหนึ่งเพลงหนึ่งที่แบบรู้สึกว่าเพลงนี้แบบชอบประทับใจถูกใจอะไร
เออ
โอ้ยพี่มันมันถ้าพูดอย่างนี้มันพูดยากไงเพราะว่าทั้งห้าเพลงเราเราก็ชอบคนละแบบกันแต่ว่าถ้าเกิดใครที่ชอบแนวซึ้งๆเศร้าๆก็คงจะเป็น
อย่างนั้น ค่ะ
อืม
แค่อยากให้รู้แล้วกัน
โอ้โห
เพราะว่า
อันแน่
มันเป็นเพลงที่ฟังแล้วโอ้เศร้าอะไรเงี้ยแบบเหมือนประมาณว่า
อืม
อืม
เรามีเพื่อนคนหนึ่งเนี่ยแล้วเราแบบเผลอไปบอกคำว่ารักเพื่อนออกไปอะไร
อ่
อ่า
เงี้ย
าประมาณว่าแบบ
จนแบบ กลายเป็นว่าวันนี้เราเข้าหน้าเขาไม่ติดแล้วมันเลย
อ่า
เลิฟอะ
มันเลยไม่ใช่เพื่อนกันอีกแล้วอะไรเงี้ยจนแบบ
อืม
ไม่น่าพูดไปเลยคำคำนี้อะไรเงี้ยมันเลย
อ่าพูดเหมือนแบบว่าประสบพบเจอมาด้วยตัวเองนะ
เศร้ามากมันเป็น inner มากๆร้องไปก็โอ้โหน้ำตาไหล
อ๋อ inner มาก อ่า
ไม่ไม่ไม่ใช่ในบ้านใช่ไหม
อ่าแล้ว
ฮะ
อ๋อ
ใช่
ไม่ใช่
ไม่ปกติเขามีข่าวกับหนูบ่อย
เดี๋ยว แทง แทงอ่าอ่า
เออเอ้ยใช่คนนี้เหรอ
ๆอะไร เฮ้ยไม่ใช่ปกติคือแบบอย่างหนูกับพี่ต้นจะเป็น
นี่นี่นี่
อุ้ยมีกับพอยจะเป็นคู่
ขอขอได้ยินเอฟเฟกต์ไหมนะนี่เป็นเอฟเฟกต์นะดังป๊อกนั่นคือเอฟเฟกต์นะครับ
อ๋อ ลองฟัง
เมื่อกี้ของจริงเลย
เออ
อ่ะแล้วอย่างพระแพงอย่างพระแพงนี่ชอบเพลงไหนเป็นพิเศษคะ
จริงชอบทุกเพลงค่ะแต่ว่า
เอาเพลงไหนอยากจะแนะนำอ่ะเอาเพลงแนะนำแล้วกัน
จริงๆอะอยากแนะนำทุกเพลงเลยแต่ว่า
อ่าสักเพลงสักเพลง จะไม่เลียนแบบจะไม่เลียนแบบ
ด้วยความที่เปิดแบบว่าไม่ค่อยได้บ่อยอะไรเงี้ยอยากจะแนะนำติดอยู่ในใจ
อืม
เป็นอยู่ในใจ
ลองฟังสักครั้งหนึ่งเพราะว่าต่อไปคงไม่ได้ฟังแล้ว
เออเดี๋ยวจะ
โอ้ยอย่าพูดเป็นลางอย่าพูดเป็นลาง
อ๋อมีคนฟังขอมา
มันเพราะมันเพราะมันเพราะ
อ่า
เรื่อยๆอ่ะ
อะไรอย่างนั้นอะ
อ่ะสุดท้ายนี้เวลา
อืม